สบายดี มื้อนี้มาพบกับช่องหงจ้าอีกแล้ว มื้อนี้เฮาจะมากินข้าวเช้ากับดักแด้ กับหมูทอด หมูแดดเดียว ซื้อมาจากตลาดลาว กับแจ่วบักพริก บักพริกดิบ บักพริกลาวบ้านนะ มา มา มากินกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำหงจ้าเด้อ กินข้าวเช้า กินกับดักแด้ บักแข้งเฮือนเรานี่ กินข้าวเหนียวกับดักแด้ แซ่บ ของมัก มากินข้าวกับพี่น้อง มันจั่งแซ่บ
เออ แซ่บว่ะ มันดีแท้
มัน
เอาเลยครับพี่น้องครับ อันนี้พี่วิวฝากท้องไว้กับหงจ้านะครับ
ขนาดทอดบ่ได้ใส่น้ำมันเลย ยังมัน
มันดี
กับหมูแดดเดียวพร้อม หมูแดดเดียว เจ้านี่น่ะแซ่บแซ่บ หมูแดดเดียว ดักแด้นี่กินยามใดก็แซ่บจ้ะ มันเข้ากับข้าวเหนียว
อยู่บ้านเลยเป็นคนยัง
อยู่บ้านเฮาเพิ่นมา บ่เคยกินอยู่บ้านนอก บ้านนอกบ่เคยซื้อมากินเทื่อ มาอยู่ไทยเห็นเขาเจ้าว่าว่าเด็กเนี่ย
นี่แหละกินไหม
ฮะ
นี่แหละกินไหม
กินไหม
ใช่ โตที่แนวที่ห่อโตมันอยู่น่ะ คือไหมที่เขาไปเฮ็ดผ้าซิ่นนุ่งนั่นแหละ
บ่รู้คือกัน
เขาปั้นเอาใยมัน
เกิดมาบ่ได้กิน มา พอมากรุงเทพฯได้กิน
มันตัวนี้มันอยู่ครับ โลละเท่าใดแพงบ่
อันนี้60 บาทซื้อมา โลละ100 120นี่ครึ่งโล60 บาท กินแบบง่ายๆ กินทำนี้ กินแบบว่าพอเพียง กินแบบพอเพียง เนี่ยกินกับซุปเทา แซ่บ แต่มาพี่บ่ได้กินซุปเทาค่ะ ก็คืออยู่บ้านเฮา อยู่บ้านเฮาหากินง่าย ซุปเทา มาอยู่พี่ได้กินแต่ของแปลกๆ อยู่บ้านเฮากินแต่แมงซ้อน เออบ่แม่น แมงซ้อนก็บ่ได้กิน แมงกินนายอ่ะ กับจินหล่อ มาพี่เบิ่ง พวกนี้มาพี่จังได้กิน บ้านเฮาบ่ค่อยได้กิน โอเค คลิปนี้ก็มากินข้าวกับพี่กับน้อง กับลุงป้าน้าอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮงจานำแม่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจฮงจานำแม่เด้อ ฮงจาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สบายดี